สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธมลวรรณ งามสมมาศนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงอาหารไทยในสายตาของเราเองนะคะ อาหารไทยส่วนใหญ่จะมีเอกลักษณ์เป็นของเราเอง ซึ่งเอกลักษณ์จะมีในเรื่องของรสชาติ หน้าตาอาหาร หรือแม้กระทั่งการตกแต่งค่ะ อาหารไทยในแต่ละภาคของเราจะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งในภาคอีสาน ก็จะเป็นอาหารที่มีรสจัดค่ะ ส่วนภาคเหนือนะคะก็จะมีรสจืดหรือไม่จัดมากเกินไป ส่วนภาคใต้จะเป็นค่อนข้างทางเครื่องเทศอะค่ะ อาหารไทยถือได้ว่าเป็นอาหารรสจัดสำหรับชาวต่างชาติ บางทีชาวต่างชาติบางคนก็ไม่กล้าทานอาหารไทยเลยด้วยซ้ำค่ะ ดังนั้นอาหารไทยจึงมีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ ข้อดีนะคะของรสชาติอาหารไทยก็คือ อาหารข้อดีก็คือการนำผักหรือผักตามครัวเรือนต่างๆ มาทำอาหารจึงได้สารอาหารทั้งโปรตีนวิตามินคาร์โบไฮเดรตและยังได้คุณค่าทางโภชนาการสรรพคุณทางยา แล้วก็ด้านภูมิปัญญาด้วยค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะ ถ้าทานอาหารรสจัดมากเกินไป ก็จะเป็น อันตรายต่อร่างกายของเราค่ะ อย่างเช่นทานรสเปรี้ยวก็จะทำให้ท้องร่วงหรือท้องเสียได้ รสเผ็ดมากเกินไปก็อาจจะทำให้แสบกระเพาะอาหาร รสเค็มมากเกินไปก็อาจจะทำให้ เป็นโรคไตได้ ส่วนรสหวานมากเกินไปก็อาจจะทำให้เป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงได้ค่ะ ส่วน การตกแต่งต่างๆนะคะ ในของไทยจะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของการแกะสลักค่ะ การแกะสลักจะสวยงามมากนะคะ แล้วก็มีฝีมือมากสำหรับคนไทยค่ะ แล้วก็จะมีการจัดสำรับต่างๆ ภายในวังหรือตาม ภูมิปัญญาที่เราได้รู้จักกันมานะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ